สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลก็อดซิลล่าและคิงกิโดร่านะครับท่านผู้ชม
ว้าว วันนี้นะครับผมน้องพีนะครับจะมารีวิวก็อดซิลล่าและคิงกิโดร่านะครับผม
ใช่
เดี๋ยวน้องพีรีวิวได้เลยครับ
เริ่มจากตัวแรกก่อน
ตัวแรกเป็นยังไงครับ
ตัวแรกก็คือ
อ่าเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย
ตัวนี้ชื่อว่าชินก็อดซิลล่า จุดเด่นก็อดซิลล่าของตัวนี้ก็คือหางเขา ยาวมากดูสิ หางเขายาวมากเห็นไหม
ใช่ยาวจริงๆเนาะอันนี้นี่จะเป็นก็อดซิลล่าตัวแรกของน้องพีเลยนะครับผม
ใช่ ใช่
ที่ที่เราซื้อมาเนาะพีเนาะ
แล้วดูตรงนี่ตรงหางก็เป็นเหมือนเป็นเป็นกระดูกนะ ตรงหางเป็นโครงกระดูกแล้วมีหน้าด้วย สังเกตดีๆมีหน้าเห็นไหม
ไหนป่าขอดูใกล้ๆสิ ให้พี่อยู่เฉยๆแล้วป่าจะป่าจะดูเอง
เป็นหน้า เป็นหน้ากระโหลก
แต่ว่าก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดไม่เป็นไร
ไม่ค่อยเห็นอ่ะดูการเล่นการขยับมัน สิ่งแรกเลยก็คือ ขยับมือได้ นี่ขยับมือได้ ทั้งสองด้านเลย ขยับขาก็ได้ นี่ ขยับขาได้ นี่ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ขยับหางได้ สามร้อยหกสิบองศา นี่ แล้วก็อีกข้อหนึ่งไปปลายหาง
หมุนได้รอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ได้รอบทิศเลย ราคาตัวนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท หรือห้าร้อยนี่แหละ จำไม่ได้แล้ว แต่เขาเก็บมาสวยได้ดูสิ นี่ ตรงตาเป็นสีขาว สังเกตดีๆ ตามันเป็นสีขาว แล้วหัวก็เหมือนงู เป็นแบบงูนะหัวงู อ่ะ ตัวที่สอง
น้องพีพูดเสียงดังหน่อยนะครับ
เป็นตัว <laughs> เป็นต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นชินก็อดซิลล่าเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้น่ะ ก็คือจุดขยับจะเยอะกว่า เป็นของค่ายนิก้านะ ผลิตมาจากประเทศอเมริกา แต่ก็มาพูดหน่อยสิ <laughs>
ก็ให้น้องพีเป็นคนอธิบายครับผมเพราะว่าป๋าก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักก็อดซิลล่าเท่ากับพีเนาะ
ใช่
อ่าพีก็อธิบายให้เพื่อนฟังเลยครับ
ตัวนี้น่ะ มันจะสามารถขยับได้เยอะกว่า จุดแรกเลย นี่ เดี๋ยวจะขยับให้ดู จุดแรกคือ ส่วนปาก นี่
เราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับผม
ปากสามารถอ้าได้
พี่ต้องหันด้านข้างนะครับ
อืม
หันด้านข้างนะถึงจะเห็นนะ
นี่
โอเค
สามารถอ้าปากได้
หันมาทางนี้นิดนึงอ่า
นี่ อ้าปากได้
อ่า อ่าอ้าปากได้
แล้วก็หุบปากได้ แล้วก็สามารถหมุนหัวได้ สามร้อยหกสิบองศา อืมยังไม่พอ สามารถก้มคอลงมาได้ แล้วก็สามารถเอาคอขึ้นไปได้ แล้วก็หันซ้ายขวาได้ นิดหน่อย แล้วก็ถึงว่าขยับได้อยู่ ลำตัวขยับไปซ้ายขวาได้นิดนึง ลงขึ้นได้นิดนึง ตรงแขนมือ สามารถขยับได้ ตรงมือ ตรงแขนมือเนี่ย สามารถบิดได้ ตรงนี้ก็สามารถขยับได้เหมือนกัน ต่อไปมาส่วนตรงขาบ้างดีกว่า ส่วนขาก็สามารถขยับได้ ตรงหัวเข่าขยับได้ ตรงปลายเท้าขยับได้ ทั้งสองด้านเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนี่ นี่ เดี๋ยวจับท่าก่อน ตรงหางบ้าง ตรงหางจะมีข้อต่อหลายข้อเลย เริ่มจากข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า มีห้าข้อ ข้อแรกมันก็ไม่ค่อยขยับได้หรอก เพราะว่ามันติดมา นี่ นี่ สามารถดัดได้ยาวๆเลยนี่ ดัดได้เห็นไหม และจุดเด่นก็คือรายละเอียดของมัน มันจะทำสวยกว่า ตัวนี้ นี่ จะทำสวยกว่าตัวนี้ นิดนึง จะทำสวยกว่าเพราะอะไรรู้ไหม งานแท้นะ มันจะฟันเหลืองแบบนี้ เล็บเหลืองๆ อย่างนี้ เห็นไหม แขนหลุด <laughs> แขนหลุด
ก็อดซิลล่าแขนหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเท่าที่เราดูเขารีวิวมาแล้วพี่เนาะก็อดซิลล่าทุกตัวเลย
<laughs> ขอต่อไมค์ก่อน
แขนชอบหลุดนะครับ
ใช่ บางตัวก็แขนก็หลุด บางตัว มา ลองไปตัวต่อไปดีกว่า ตัวนี้และต่อมามาตัวนี้บ้าง เป็นก็อดซิลล่าร่างหนึ่ง เป็นงานจีนนะ หรือเปล่า ไม่ใช่งานจีน อันนี้เป็นของแท้
<laughs> ใช่นี่เป็นของแท้นะครับผมไม่ใช่งานจีนนะครับ
ใช่ เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอก นี่ก็ซื้อมาจาก Lazada นะ ตัวเก้าร้อยกว่าบาท แพงด้วย เพราะมันเป็นงานแท้ไง จริงๆมันเขาติดป้ายมาด้วยนะ นี่ สวยด้วย
ไหนปากขอดูใกล้ๆหน่อยสิถือไว้ครับ
นี่ ตัวยาวมาก ตัวยาวเหมือนกับตัวสีดำเลย
ตานี่สีขาวเทาๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ ออกม่วงๆเลย ม่วงอ่อนๆ
อืม อันนี้คือร่างที่เท่าไหร่ครับ
คิง ร่างแรกเลยของคิงก็อดซิลล่า
นี่นี่คือร่างแรกเหรอ
ใช่ เป็นร่างแรก ยังไม่มีแขน ยังเป็นร่างที่ว่ายน้ำได้อยู่ เดี๋ยวจะจัดท่าตอนที่มันว่ายน้ำให้ดู อืม เป็นไง
เหมือนมากเลย
ตอนว่ายน้ำก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ แต่ตัวนี้น่ะ ขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่
ขยับได้แต่ขานะพี่เนาะ
ใช่ ขยับได้แต่ขาแต่หางนี่ขยับไม่ได้ เพราะว่าเขาติดกาวมา แล้วยังไม่พอหางมันเป็นหางแบบ หางแบบเออไม่ใช่หางโค้งๆมันเป็นหางแบบแบบแบนๆอ่ะ เป็นหางแบนๆ
เขาจะทำให้มันเหมือนกับเป็นหางปลาไงใช่ไหม
ใช่ไง เหมือนพวกจระเข้แบบพวกปลาอย่างนั้นน่ะ และครีบหลังตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ
นี่นะครับผมเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับผมเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับน้องพีตั้งตรงๆสิ เออป่าจะได้เห็นชัดๆ
นี่ น้ำตาลอ่อนๆ ออกครีมๆเลยนะ จะดู นี่หน้าปากฉีกปากเห็นไหม เขาทำสวย มีสามนิ้ว เล็บ มีสามนิ้ว อ่า ตัวสุดท้าย ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนของแท้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นของแท้เหมือนกัน นี่คือคิงกิโนล่านั่นเองนะ หรือว่ามังกรสามหัวนั่นเอง ตัวนี้เงาวับเลย สีทองอลาม
ตัวจริงนี่สีทองนะครับผมสีทองแบบทั้งตัวนะครับผมสีสันแบบเงาวับนะครับ สวยงามนะพี่เนาะจริงๆอ่านี่ไงพอน้องพียกขึ้นเนี่ยโดนแสงไฟเนี่ยก็จะเงาเลยนะครับผมโอ้โหเป็นสีทองเลยนะครับ
ใช่สวยมาก มันเงาวับเลย ใช่ ถ้าเกิดมันโดน
ขอขอดูข้างหลังหน่อยสิครับ
ข้างหลังมีสองหาง
ข้างหลังมีสองหางเนาะนี่หางเหมือนปลาเลยนะพี่
ใช่ ใช่ แต่ว่ามีขน มันไม่ใช่หางปลา แต่ว่าเหมือนหางขน
เนาะ
ใช่ มีเกล็ด
ปีกขยับได้ไหมครับ
ขยับได้ นี่ ขยับได้หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย ทั้งสองด้านเลย
แล้วหางขยับได้ไหมหาง
ก็ขยับได้เหมือนกัน ทั้งสามร้อยหกสิบองศา <laughs> ก็สีลาดลง แต่ต้องใช้
หางหางก็ขยับได้เนาะ
ใช่ แต่ต้องใช้แรงบิดเยอะหน่อย
แต่ต้องใช้แรงบิดเยอะหน่อย
ใช่ และต้อง
ขาขยับได้ไหมขา
ขาก็ขยับได้
ขาก็ขยับได้นะครับ
สามร้อยหกสิบ
หันมาให้เพื่อนดูหน่อยสิหันมาข้างหน้าเนี่ย
สามร้อยหกสิบองศา อึ๊บ โอ้โห ต้องใช้แรงเยอะมากตรงขา เพราะว่าขาของมันก็ออกแบบไม่ได้ลื่นมาก ตรงหัวนี่ตรงหัว
หัวขยับได้ไหมครับ
หัวขยับได้ทั้งสามหัวนี่ หัวได้สามร้อยหกสิบองศา ดัดคอได้นิดนึง แล้วก็หัวที่สองก็ขยับได้นี่ แล้วหัวตรงกลางก็ขยับได้เหมือนกัน แต่จะทำหน้าไม่เหมือนกัน และจุดเด่นของคิงกิโนล่าตัวนี้ก็คือเขาของมัน เขาของมันจะเหมือนปีศาจ
ไหนป่าขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
เขามันจะเหมือนปีศาจ
หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ แต่หัวตรงกลางเนี่ยจะทำแบบยี่ฟันออกมา หัวข้างๆ
อันนั้นอันอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นกระดูกมันหรือเปล่าข้างหลัง
ไม่ใช่กระดูกมันเป็นครีบหลัง
เป็นครีบหลังใช่ไหม
แค่มันเป็นแผงเป็นแผงน้ำออกมา แต่โมเดลมาทำออกมาเป็นตุ่มๆเลย นี่ออกมาทำตุ่มๆและสามารถทำท่าบินได้ด้วย
เดี๋ยวลองกางปีกกว้างๆให้เพื่อนๆดูสิ
อืมอืมนี่
อาหารมาสิ
แล้วก็ยกขามัน
นี่นะครับ
ยกขามันขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่
นี่แนว
หันหน้ามาสิ นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผม เท่มากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ตัวสีทองเหลือง อร่ามากๆเลย
ใช่ นี่
แล้วปีกก็หมุนได้รอบเลยนะครับผมสามารถดัดปีกเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ
นี่เดี๋ยวจะหุบนี่หุบปีกแล้วก็ค่อยๆกางออกนี่กางออกเป็นระยะใหญ่ขึ้น ไปอย่างนี้
เท่มากๆเลยคิงกิโดร่า
เก็ต ใช่ แล้วรายละเอียดของแต่ละตัวนี่ก็จะแบบ รายละเอียดเนี่ยเขาเก็บดีมากเลยเขาเก็บดีมากแต่ละตัว นี่อย่างเช่นตัวนี้นี่ สังเกต หางมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้นะหางมันจะออกแดงๆแล้วก็ดำๆแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเนื้อเป็นกระโหลกอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ หางมันจะชูขึ้น
ตัวนี้จะมีสีเหลืองๆใช่ไหมนะครับน้องพี
ใช่เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นพวกแบบ
เอเลี่ยน
ใช่เอเลี่ยนที่มันออกมาจากหาง แต่ว่าตัวนี้นะมันไม่มีหน้าเหมือนตัวนี้ ไม่ไม่มีหน้าเหมือนตัวนี้นะ แล้วก็มีสีดำๆแซมมาเหมือนเป็นกระดูกนะ จริงๆอ่ะมันจะเป็นถ้าเกิดในหนังนะมันจะทำท่าแบบนี้ ตอนเวลามันเดิน เดี๋ยวมันจะชูหางไปแล้วก็เดินอย่างนี้ เห็นไหม มันจะทำท่าแบบนี้ ถ้าเกิดมันตอนที่มันพ่นไฟนะพ่น atomic breath ออกมา มันก็จะอ้าปากออกมาอย่างนี้แล้วมันก็จะพ่นลงมาแบบนี้ นี่เท่ไหม เท่มากเลยเห็นไหม ตากล้องเท่ไหม
เท่มากครับ
อืมจัดธงจัดท่าชูหางขึ้น อืม ตัวนี้ก็สามารถจัดท่าได้เหมือนกัน จัดท่าตอน จัดท่าตอนมันเดิน อืมจัดท่าตอนมันเดิน เห็นไหม กิงกินล่าก็ทำท่าเดินได้เหมือนกัน นี่
ตอนนี้น้องพีมีก็อดซิลล่าอยู่กี่ตัวครับ
มีอยู่สามตัวมีคิงกิโดร่าหนึ่งตัว
พี่มีร่างที่เท่าไหร่บ้างครับ
ก็จะมีก็อดซิลล่าร่างหนึ่งแล้วก็จะมี ก็ชินก็อดซิลล่าของนิก้านะที่ขยับได้เป็นชินก็อดซิลล่าอันนี้ก็จะเป็นชินก็อดซิลล่าเหมือนกันและตัวนี้ก็จะเป็นคิงกิโดร่านั่นเอง
คิงกิโดร่าเนี่ยเรามีแค่ตัวเดียวเนาะพี่เนาะ
ใช่ นี่ดู นี่หมุนหัวได้สามร้อยหกสิบ เท่ไหม
เท่มากๆเลย
ยิ่งโดนแสงตกกระทบนี่ยิ่งสวย
ใช่ ยิ่งสวยมากๆเลย
เงาวับเลย
ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
อืมเงาวับ ใช่หน้า เขาบอกว่านี่คืองานจีน แต่งานจีนอะไรมันจะเก็บดีขนาดนี้ดูสิ
มันก็มีหลายเกรดนะครับผม
อันนี้น่าจะเป็นเกรด เอ
ใช่ ก็น่าจะเป็นเกรด A นะ เกรด ดี อยู่นะ
ใช่ เกรด เอ มันน่าจะทำละเอียดเลยแหละ ดูรายละเอียดที่ฟันดูสิ เขาเก็บเหมือนงานเฮเลยอ่ะ ดูสิ เก็บเหมือนงานเฮเลยเห็นไหมฟัน เก็บรายละเอียดรายละเอียดนี่เก็บดีมาก โอ้โห สวย อ่ะ มาลองทำมันมันสู้กับคิงกิโดร่าดูสิ ตัวนี้
ตอนนี้นะครับผมน้องพีนะครับกำลังจะจัดชุด ก็อดซิลล่าสามตัวปะทะ คิงกิโดร่านะครับผม
ใช่คิงกิโดร่าก็สยายปีกเป็นวงกว้าง แล้วก็ปล่อยลำแสงออกมา อืมทำ
เท่มากๆเลยนะครับ
ทำให้มันต่อสู้กันหน่อย นี่ตัวนี้ นี่เข้ามากัดตรงหัวนี้ นี่ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ มาตีหาง ตัวนี้ก็โดนกัดตรงนี้ อืม เดี๋ยวตัวนี้น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า มันจัดท่าจัดทาง นี่ ตัวนี้กัดมือ ตัวนี้คำรามใส่ แล้วก็ทำเป็นท่าเดิน เท่ไหม
เท่มากเลย
โอ้โห สวยมาก
นี่นะครับ เดี๋ยวคุณป๋าจะเป็นคนถ่ายใกล้ๆนะครับผม นี่นี่คือ ล้อมรอบด้วยก็อดซิลล่านะครับผม ก็อดซิลล่าร่างหนึ่งใช่ไหมพี่ ร่างหนึ่งแล้วก็ร่างที่สามใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราเรียกชื่อก็อดซิลล่าตัวนี้ว่าอะไรครับ
ใช่ ชินก็อดซิลล่า
ชินก็อดซิลล่านะครับผม
ใช่
ส่วนตัวมังกรก็คือคิงกิโดล่าเนาะ
แต่ว่าชื่อเต็มของมันชื่อว่า เฮเซคิงกิโดร่านั่นเอง
เฮเซคิงกิโดล่าคือมาจากยุคเฮเซเหรอครับ
ใช่ มันเป็นยุคของแต่ละปีของก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่ายุคนั้นน่ะที่อยู่กับคิงกิโดร่าตัวนี้ที่จะสู้กันอยู่เนี่ย ก็อดซิลล่าจะไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นตัวแบบมีกล้ามนะ มีเป็นเนื้อหนัง แล้วก็จะทำมือแบบนี้ แล้วหัวนะจะไม่ใช่เป็นงู จะเป็นหัวแบบ คล้ายๆเหมือนหน้าหมีอ่ะ คล้ายๆแบบนั้น เพราะว่ามีหู แล้วครีบหลังนะก็จะไม่ใช่แบบนี้ จะเป็นครีบหลังอีกแบบนึงก็จะใหญ่กว่า แล้วตอนเวลาพ่นไฟก็จะพ่นมาเป็นสีฟ้า แต่ว่าที่เราเห็นในหนังนะที่มีเห็นในหนังมันจะเป็น เอ่อ ตัวก็อดซิลล่ามันจะเป็นชุดยาง <laughs> เป็นชุดยาง แต่ว่าชินก็อดซิลล่านี่เขาเป็น ซี จี นะ แต่เขาทำเนียนมาก นึกว่าเป็นก็อดซิลล่าตัวจริงเลยอ่ะป๊า
ใช่
เขาทำเหมือนอ่ะนึกว่าก็อดซิลล่าตัวจริงมาบุกโลกอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพี บ๊ายบาย